สวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกคนนะครับมาพบกันอีกในช่วง ประมาณ5 ทุ่มนะครับ ประมาณ5 ทุ่มก่อนนอนนะฮะมาคุยกัน สนุกสนานเฮฮาเมื่อกี้ก็ไปฟัง ความคืบหน้านะครับของ สามีภรรยานะครับอยู่แถว กกอกใช่ไหม ก็คือคุณพอลลี่นะครับแล้วก็ คุณ ช่างตั้มเมื่อกี้ก็โอ้โหเฮฮาปาร์ตี้นะ พูดถึงนางลาเต้ ของขึ้นใช่ไหมนะครับ เหมือนจะมาร่วมในเรื่องนี้ด้วยนะครับตอนนี้ก็จะพูดเรื่องสค.1เป็นหลักนะเนาะ นะสค.1เป็นหลักเพราะว่าเป็นเรื่องของครอบครัวของคุณพอลลี่ คนที่ถือไพ่เหนือกว่าทุกอย่าง มีความสุขสบาย นั่งดูฝั่งนู้นเขาจะแก้ตัวยังไง นะครับได้ข่าวว่านางลาเต้ก็มาช่วยลูกพี่แล้วนะครับ อ้างว่าจะไปร้องเรียนนะครับร้องเรียนเพิ่มอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ คือ ก็คงเข้าใจนะฮะว่า คนทำงานเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะต้องช่วยเหลือกันนะฮะ ต้องช่วยเหลือกันนะเข้าใจนะครับแต่ว่า ลาเต้เขาคงไม่รู้นะครับว่าการไปแจ้ง ความไปร้องเรียนจะต้องเอาบัตรประชาชนต้องเอาชื่อตัวเอง ต้องเปิดหน้าไปที่สน.หรือจะให้ใครไปร้องก็ตาม นะครับ ก็อยากให้ไปไวเพราะว่าเรื่องมันเกิดมานานแล้วเป็นปีแล้ว นะครับ ที่มีคนขู่ พอลลี่และช่างตั้มว่า ให้ย้ายออกจาก ที่ อาศัยอยู่เนี่ยภายใน1 เดือนมันจนถึงป่านนี้แล้ว ก็มี ใหม่ชลวันไปเช็คดูว่าไม่มีใครร้องเรียนอะไรเลยนะครับ ก็เป็นแค่ เป็นราคาคุย ไม่สมราคาไม่มีราคาให้สม นะครับก็ตอนนี้ลูกพี่จะโดนดำเนินคดีอย่างเดียว ลูกน้องอย่าเพิ่งมาหาเรื่องเลยเดี๋ยวเขาจะเหมารวมเอา นะครับ เขาขี้เกียจเขาอยากเล่นคนใดคนหนึ่งอยู่นะครับ ได้ข่าวว่าจะ เปิดทีมทนาย6 คนนะในเร็วๆนี้ด้วยนะ นะ เอาละครับขอบคุณมากเลยนะครับทุกท่านนะฮะมาทักทายกัน นะครับ ที่อ่านผมไปไหนละต้องเข้าไปดูใหม่ วันนี้เองก็โอ้โหนะฮะฝนตกยังไม่เห็นแดดครับพรุ่งนี้น่าจะ มีแดดแล้วเนาะ ไม่อยากเจอแดดเลยนะฮะ ถ้าแดดรู้ก็บอกนะครับว่า อยากโทรไปพระอาทิตย์นะครับว่าอย่าเพิ่งมาวันสองวันก่อนนะฮะ <laughs> นะ อากาศดีๆนะครับทุกคนก็มีความสุขสัตว์ เล็กๆน้อยๆหมูหมากาไก่ก็พลอยมีความสุขนะครับ ในการอากาศไม่ร้อนเนาะนะครับ นะครับเดี๋ยวผมหาที่อ่านชื่อก่อนนะครับ ผมไปกดยังไงไม่รู้หายไปเลยนะครับ มาแล้วเนาะมาแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ66ท่านนะฮะ57ไลค์นะครับผมนะฮะคุณไพบูลย์ครับพี่ปุ้ยครับผมคุณ GW นะฮะคุณกบการนะครับ คุณวิชุดานะครับคุณชบาสวัสดีครับอาจารย์กดคุณวิชุดาบอกว่ากดให้แล้วนะครับคุณกอบการบอกว่าสวัสดีครับอาจารย์นะฮะคุณนันทพรคุณนันทนาครับสวัสดีครับ คุณ ธัญรักษ์นะครับสวัสดีครับผมนะคุณ สายฟ้านะครับอาจารย์พิรศาสตร์สวัสดีครับสวัสดีครับผมนะครับคุณชบาคุณพี่โซดาน้ำนะครับนะก็เปิดเพลงพี่โซดาน้ำทุกวันเลยนะฮะ เพราะว่ามันเพราะเกินไปนะครับเราต้องดูฟังเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้พี่โซดาน้ำให้กำลังใจพี่โซดาน้ำนะพี่โซดาน้ำตอนนี้มึนตึ๊บ <laughs> นึกเพลงอะไรไม่ออกเลยนะเพราะมีเรื่องราวมากมายนะครับ แสดงว่าพี่โซดาน้ำกังวลใจ กังวลใจนะครับ แสดงว่าพี่น้ำต้องใช้วิกฤตให้เป็นโอกาส <laughs> นะ พี่โซดาครับสวัสดีครับผมนะครับนะคุณสายฟาดนะครับ นะคุณ เฉลียวนะครับสวัสดีครับผมนะครับ พี่โซดาน้ำบอกว่าเลือดกำเดาไหลครับอาจารย์จริงเหรอฮะ อากาศร้อน แล้วก็เครียด <laughs> นะฮะ เหมือนป่าช่างแม่งเขาเลือด กำเดาไหลตั้งแต่วันเกิดเหตุ <laughs> นะพี่โซดาน้ำกำเดาไหลอีกแล้วนะครับนะ สู้ๆนะเอาอะไรประคบนะเอาน้ำแข็งใช่ไหม น้ำแข็งประคบใช่ไหม นะครับอากาศร้อนไอ้วันนี้ก็ พี่โซดาน้ำน่าจะฝนตกเนาะอากาศเย็นยังไม่เจอแดดเลยนะครับ พรุ่งนี้ขออย่าให้เจอเลยนะฮะเบื่อแล้วพระอาทิตย์นะครับ คุณปิ่นทนครับคุณวัลวะคุณวัลภาครับ คุณสุพีนนะครับคุณ สิริกุลนะครับสวัสดีครับอาจารย์มาจากคุณพอลลี่ <laughs> คุณพอลลี่กำลังขายสบู่ประกาศ อะไรนะ โฆษณาสบู่หอยหอมอยู่ <laughs> เห็นหัวเราะกันโอ้นะ ไอเราก็จะพูดก็ไม่ได้เนาะ โอ้นะคุณซ่อนกลิ่นครับคุณสิรัญญานะครับผมนะคุณ นุจิรานะครับพี่มาเรียมครับมากดให้อาจารย์แล้วนะครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีทุกท่านที่อยู่ในห้องอาจารย์นะครับสวัสดีครับนะฮะ คุณยายที่ลาครับสวัสดีครับผมนะคุณลำดวนนะครับนะคุณสิริคุณบอกว่าชื่อสบู่หอยหอมไหมคะเอาซื้อสบู่หอยหอมไหมคะอาจารย์โอ้โห คุณบริก็พูดนะโอ้ขำขี้แตกขี้แตนเลยนะ ถ้าใครสั่งซื้อแสดงว่า ต้องคิดหนักนะ เพราะชื่อสบู่หอยหอม โอ้แสดงว่าคุณเนี่ย นะแย่มากเลยนะจึงจะซื้อสบู่หอยหอมนะ <laughs> นะ ก็หากันไปนะครับผมนะคุณอมินาครับผมคุณ NHEI นะครับ อ่านว่าอะไรเนาะนะครับนะฮะ คุณสโนครับสิครับผมนะครับนะคุณ ยายแดงคุณสมนะครับ นะครับ คุณทมนรัตน์สวัสดีครับอาจารย์และแอดมินทุกท่านนะครับรอบห้องนะครับ นะครับ คุณสโนบอกว่าทักทายใส่ คุณสายฟ้านนะคุณมริซ้อนนะครับผมนะครับ คุณยายแดงบอกว่ากรุงเทพตอนเช้าฝนตกดีจังไม่ร้อนนะตอนนี้ก็ ดูทรงเหมือนพรุ่งนี้แดดจะมานะ เหมือนพรุ่งนี้แดดจะมาหรือเปล่าไม่รู้นะฮะเอาอีกสักวันสองวันก่อนนะครับนะฮะตุนไข่ไว้แล้วตุนไข่กับข้าวสารไว้แล้ว <laughs> นะหุงข้าวก็ ทอดไข่ดาวกินเลยนะอร่อยนะ ครับไม่สนใจแล้วนะครับไม่ลงบ้านก็ได้นะฮะ คุณฮับบี้ครับผมสวัสดีครับนะฮะคุณมิยวดีนะครับนะ คุณนนทรีครับสวัสดีครับผมนะครับ นะฮะ คุณยายสวัสดีครับผมฝนตกแล้วน่าจะเย็น เย็นขึ้นนะคะใช่ครับอากาศเย็น ไม่ต้องเปิดแอร์เลยทีเดียวนะตอนนี้ก็คือเปิดพัดลมอย่างเดียวโอ้โหนานๆทีนะฮะ ค่าไฟบานเบอร์ทีเดียวนะครับ ขอ3 วันนะฮะฝากบอก ถ้าใครมีเบอร์นะฮะพระอาทิตย์นะฮะโทรไปบอกหน่อยนะฮะ นะ แม่ คุณแม่น้อยอุดรสวัสดีครับผมนะครับ มายามดึกค่ะท่านอาจารย์นะครับมายามดึกเนาะสวัสดียามดึกนะครับ แจกฟรียังโกรธเลย <laughs> สบู่ให้หอมนะอุ้ยนางลาเต้เอ้ยเลยมาบอกความจริงเขาหมดเลยนะ นะฮะ เป็นกำลังใจให้นะจ๊ะขอบคุณมากครับคุณแม่น้อยครับผมนะครับคุณคำมรบอกว่าสวัสดีรอบดึกอาจารย์ตื่นขึ้นมาก็กดให้อาจารย์เลยขอบคุณมากครับ นะครับคุณคำมร ท่านก็อยู่ต่างประเทศนะครับก็กดให้ขอบคุณมากครับ นะครับ นะครับคุณหนูแดงบอกว่าเพิ่งมาจากคุณพอลลี่หอยหอมครับอาจารย์ <laughs> ขำจนน้ำตาไหลเลยนะคุณพอลลี่นะ สบู่หอยหอมโอ้ย เจ้าของสบู่ผลิตภัณฑ์คงขายไม่ได้แล้วครับ และมันน่าคิดนะ ใครเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยโหนะ สงสัย คนอยู่ในระยะ100 เมตรเนี่ยก็คงอยู่ไม่ได้นะครับ ระยะ100 เมตรเนี่ยคงอยู่ไม่ได้อะนะครับจนถึงต้องผลิตสบู่หอยหอมทีเดียว <laughs> โอ้ยเนาะหายองวันเอ้ยนะสวัสดีครับคุณพันนีครับผมนะฮะคุณวรรณสานะครับอ่ะมาพูดของเราเนาะ นะครับ ความคืบแหมว่า พูดได้นะพูดได้ <laughs> พูดถึง ชาวจำปาดงแล้วกัน นะครับวันนี้เห็นทุกคนนะครับก็ไปตามวัดใช่ไหม ได้ข่าวแว่วๆว่าเหมือนกับว่าไปขอ อะไรอ่ะ จำชื่อไม่ได้ ไปขอเหมือนคล้ายๆว่าเนื้อว่านเนื้ออะไรสักอย่างเลยนะครับ นะ เนื้อว่านหรืออะไรนะ ที่ว่าเป็นดินน่าจะเป็นดินอะไรสักอย่างนะครับ ดินอะไรสักอย่างที่เหมือนจะเอามาทำ หล่อพระหรือเปล่านะครับเห็น ไปขอดินอะไรสักอย่าง <laughs> ผมก็ลืมนะไม่ชำนาญเรื่องนี้นะครับอ่านเจอแวบๆนะครับอ๋อนี่ไงมวลตามหามวลสารศักดิ์สิทธิ์วัดที่2นะครับ นะก็จะเป็นภาพ ลุงช่างนะครับแล้วก็ พี่อนุวัฒน์นะครับในช่องของ เสือพาไป Going with Tiger นะครับ มวลสารก็จะเหมือนกับว่าดินที่ ดินมงคลนั่นนะฮะนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะทำอะไรนะครับก็ติดตามดูนะครับนั่นคือ เรื่องที่มีขึ้นในจำปาดงนะครับ ในจำปาดงนะครับ มวลสารศักดิ์สิทธิ์นะก็จะเรียกมวลสารศักดิ์สิทธิ์ไหมนะครับไปขอมวลสารศักดิ์สิทธิ์สร้างพญานาคโอเค นะครับ มวลสารศักดิ์สิทธิ์โอ้โหไม่ชำนาญเรื่องนี้นะพูดยากนะมวลสารนะครับมวลสารศักดิ์สิทธิ์ คือในวัดที่เขา รวบรวมมวลสารนะครับในความเชื่อของนะครับ สายที่เขาผลิต เขาเรียกว่าผลิตอะไรนะ ผลิต วัตถุมงคลผลิตวัตถุมงคลนะครับนะฮะ จะมา สร้าง พญานาคใช่ไหมเอามวลสารมาสร้างพญานาคนะครับ โอเคนะแสดงว่าจะมีกิจกรรมนะฮะ ต่อจากนี้แน่นอนนะคุณจินดารัตน์ครับสิครับ คุณลูกค้าครับ นะคุณลูกค้าจิตนะครับแสดงว่าชื่อจิตนะครับ คุณลูกค้าจิตเนาะมวลสารนะครับโอเคมวลสารนะก็เป็นเครื่อง ในการผลิตวัตถุมงคลนะฮะ ต้นสารในการผลิตวัตถุมงคลนะมวลสาร นะคุณวิไลวันบอกว่าไปขอมวลสารมาสร้างพญานาคนะครับโอ้นะยากนะฮะ มวลสารเนี่ยในวัดต่างๆที่เขามีเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่หายากครับ ต้องเป็นคนมีความรู้เฉพาะทางนะ จึงจะรวบรวมมวลสารต่างๆไว้ โอ้ถ้า ลุงไปขอมวลสารแล้วหลวงพ่อท่านให้เนี่ยโอ้โหนะ ดังนั้นวัดเหล่านั้นนะถ้ามีการ สร้างหรือเฉลิมฉลองอะไรต่างๆก็สามารถบอกผมว่าบอกลุงได้นะ ก็จะเป็นการช่วยทำบุญทำทานเนาะโอเคนะครับเห็นข่าวแวบๆเห็นแวบๆอยู่นะครับ ก็เลยจำไว้ว่าจะมาพูดนะครับนะ คุณยนิสาครับผมนะครับคุณอริรัตน์นะครับ จะเป็นผู้ที่รู้เรื่องแบบนี้นะพวกเราคงไม่ชำนาญไม่รู้เนาะนะครับคุณณัฐวดีครับสิครับคุณสำราญครับหนูแดงบอกว่า พูดได้ค่ะอาจารย์ลุงขอไว้แค่อย่าโยงเข้าไปหาคนด่าโอเคนะครับ <laughs> ทำให้เราก็ต้องกังวลไปหมดทีเดียวนะฮะจะสร้างพญานาควัดบ้านเดืออ๋อครับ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  นะลูกหลานพญานาคนะครับแล้วก็เป็นสัตว์ ในเขาเรียกว่าพญานาคเป็น เขาเรียกอะไรนะ เป็นสัญลักษณ์ที่ พญานาคนะครับเป็นสัญลักษณ์ ของประเทศไทยนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทยนะฮะในสาขา สัตว์ในตำนานนะครับนะฮะ ดังนั้นเรื่องนี้นะครับ การสร้างพญานาคทั่วประเทศเรียกว่าไม่ผิดกฎหมายใดๆนะฮะ เพราะว่าได้รับรองแล้วว่า พญานาคนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของชาติไทยนะครับ นะก็แสดงว่าการสร้างพญานาคก็คือ ให้สำหรับผู้ที่เขาศรัทธานะครับ แล้วก็เป็นเรื่องดีในเชิงการท่องเที่ยวด้วยนะครับ อย่างที่องค์ปู่ปาริจิตเนี่ยก็คือลุงจะทำให้เป็นแลนด์มาร์คก็คือเชิงท่องเที่ยว นะครับเชิงท่องเที่ยวไปด้วยนะครับ อันนี้ ก็ติดตามดูนะครับว่า บ้านเดือใช่ไหมบ้านที่มีการบวชใช่ไหม นะบ้านที่มีการบวชนะครับโอเค นะฮะน่าจะใช่นะถ้าจำไม่ผิด นะที่มีตัวแทนไปบวชนั่นแหละครับนะฮะจากลุงด้วยนะ อ๋อคุณลูกค้าชื่อแอลค่ะขอบคุณมากครับนะคุณแอลเนาะนะครับ พี่แอลใช่ไหมเนี่ย นะพี่แอล ไม่ได้ครูนะครับพี่แอลนะครับผมนะคุณแอลเนาะนะครับ ขอสามวัดค่ะ ขอสามวัดเนาะแต่ถ้าใครรู้ชื่อวัดฝาก เขียนบอกได้นะครับผมจะได้อ่านเนาะ ขอสามวัดนะ เมื่อกี้ของ เมื่อ6 ชั่วโมงที่แล้วเนี่ยของพี่เสือพาไปเนี่ยบอกว่าตามหามวลสารศักดิ์สิทธิ์วัดที่สอง วัดที่เป็นเหมือนพญานาควงกลมน่ะ วงกลมใหญ่ๆนะครับ โอ้ทำปกสวยมากเลยนะพี่เสือนะ เอารูป ลุงช่างกับพี่อนุวัฒน์อยู่ตรงกลางเลย <laughs> แต่ละคนฝีมือดีนะทำปกนะสุดยอดนะ มวลสารนะครับ เพื่อจะนำไปสร้างนะครับที่วัดบ้านเดือนะครับบ้านที่มีการเฉลิมฉลอง โบสถ์เมื่อไม่นานนี้เองคุณระดิษครับนะฮะคุณเฮนกี้ครับสิครับ คุณเทียร่าครับสิครับฮัลโหล นะครับ Processor and everyone นะครับสวัสดีครับผมนะครับ นะครับคุณโสพลนะครับสิครับ คุณทิลานะครับ ขอทักทายพี่ปุ้ยนะครับแล้วก็สวัสดีทุกท่านนะครับ นะ คุณโกลกครับสิครับคุณโกลกใช่ไหมน่าสิครับ หนูแดงบอกว่าผู้ใหญ่ใจดีท่านจะสร้างโอ้สาธุด้วยเนาะ ต้องเป็นคนมีบารมีเลยนะครับไม่ธรรมดานะ ไม่ธรรมดาแล้วก็จะทำให้ วัดบ้านเดือนะครับก็จะได้ มีท่านที่ศรัทธาก็แวะเวียนไปสักการะบูชาได้นะครับตามความเชื่อเนาะนะครับ ตามความเชื่อนะครับ คุณเบนครับคุณพีอามีนะครับผมนะครับ นะ คุณเบนบอกว่าคุณแม่ราตรีท่านประสงค์จะสร้างโอ้สาธุกับคุณแม่ราตรีเนาะนะครับขอให้ประสบผลสำเร็จใน สิ่งที่ปรารถนานะครับนะฮะ คุณพิสมัยครับสวัสดีครับคุณบ้านแก้วครับผมนะครับสวัสดีอาจารย์สวัสดีครับผมนะคุณมณีกรครับคุณอัญชิสาครับ การจนากรบอกว่าสวัสดีครับอาจารย์อาจารย์เป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณมากครับคุณสโนบอกว่ามีวัดพระธาตุพนมวัด พระอิยาศรีสัต นาคราชนะครับ อีกวัดจำไม่ได้แล้วนะครับ นะโอ้วัดพระธาตุพนมนี่สุดยอดอยู่แล้วนะวัดพระธาตุพนมสุดยอดครับ นะสุดยอดในเป็นวัด เก่าแก่นะครับแล้วก็เป็นวัดที่ดังนะครับ นะสาธุชนทั้งหลายก็นะครับเรียกว่าเคารพนะครับ โหแค่วัดนี้ก็สุดยอดแล้วนะ ยังเป็นวัดพญาศรีสัตนาคราชนะครับ ศรีสัตตนาคราชใช่ไหม ที่เป็น วงกลมๆใช่ไหมที่ว่าท่านเหมือนกับว่า ศีรษะกับหางเนี่ย นะไปจดกันนะ แปลกดีนะ <laughs> แปลกดีนะฮะ โอ้นะอีกวัดหนึ่งนะครับใครรู้นะครับผมนะฮะเดี๋ยวค่อยบอกต่อเนาะคุณมันแก้วคุณกังฟูครับผมนะฮะคุณปั้นหยานะครับคุณกัญจนาเงาสีนะครับผมนะครับ นะคุณรัติกรบอกว่าสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับผมนะครับ วัดอะไรเนาะวัดอะไรเนาะอีกวัดหนึ่ง นะครับ คุณรุ่งนภาบอกว่าสวัสดีครับอาจารย์เข้ามาติดตามดูโฆษณาให้ขอบคุณมากครับนะฮะ เดี๋ยวถ้าลงนี้ผมก็ว่าจะอัดวิดีโอเรื่อง ประเทศเพื่อนบ้านนะครับในมุมที่ ดีๆแล้วก็ มีข้อมูลในการวิเคราะห์นะครับ ผมทำไปเมื่อกี้ได้13,000 14,000วิวแล้วนะ <laughs> นะโอ้ถ้าได้13,000 14,000คือฟุกเลยนะเหมือนกับว่า ขึ้นไลฟ์3 วัน ขึ้นไลฟ์3 วันจึงจะได้หมื่นนะครับ อันนี้ก็ถือว่าฟุกทีเดียวนะครับนะฮะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะแล้วก็ ในมุมที่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเรื่องใดที่มันเป็นเมนใหญ่ที่คนกว้างระดับประเทศนะ แล้วก็กว้างไปในประเทศอื่นด้วยนะครับ ถ้ามันติดนะครับคนจะมาดูในพร้อมกันแล้วก็มันแนะนำไปก็ นานๆเจออย่างนี้นะครับ อันเก่าๆผมไปเช็คดูถึง 70,000 แล้วนะ เมื่อ3 สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันขึ้น 70,000 70,000 วิว 50,000 วิวนะในเรื่องของการอธิบาย สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมของไทย นะครับ หรือเครมเรื่องเครมเนี่ยคนไทยสนใจมากเรื่องเครมนะไปไปมากลายเป็นความเข้าใจทั้งชาติเลย นะครับ มันก็น่าสนใจว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะเราก็จะลอง คือลาวนี่ไม่เคลมแต่ลาวนี่น่ารักมากนะครับคือเขามีวัฒนธรรมของเขาที่งดงาม ในรูปแบบนะครับพม่าก็มีรูปแบบเขาที่งดงามอันไหนที่เป็นเอกลักษณ์เนี่ย จะได้รับการเคารพยกย่อง นะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าชุดไทยสวยๆเนี่ย นะครับมันปรากฏไป ในละครไทยละครพีเรียดไง เพราะว่าต่างชาติเขาติดกันงอมแงม ต่างชาติติดกันงอมแงม แต่ลาวก็ดูก็ไม่ เคลมพม่าก็ไม่เคลมนะครับ เวียดนามเขาก็ยิ่งเวียดนามเนี่ย ติดละครไทยมากกว่าเขมรและลาวครับ อึ้งเลยนะ เขารอเลยนะเขารอของไทยเลยนะ ยกเว้นมีเขมรเท่านั้นที่เคลมนะครับ มันก็เลยดังขึ้นมา <laughs> นะ เอานะครับก็ขอ อย่างน้อยก็จะได้มีเรื่องคลิปนะครับในการทำ อ๋อ วัดหัวเวียงโอเคนะครับ ได้ข้อมูลเพิ่มแล้วนะขอบคุณมากครับนะครับ ใน วัดหัวเวียงรังสีพี่ปุ้ยบอกว่าวัดหัวเวียงรังสีนะครับโอเค นะครับวัดหัวเวียงรังสีนะครับ แสดงว่าจะต้องเป็นวัด ที่ลุงนะครับแล้วก็คนผู้หลักผู้ใหญ่รู้เนี่ยว่า3 วันนี้ต้องมีของดีอ่ะ โอ้ไปได้3 วัดนี้แล้วก็เจ้าอาวาสวัดให้นี่ไม่ธรรมดานะครับ โอ้เป็นบารมีของลุงเลยนะครับผมนะครับเรื่องแบบนี้ไม่ได้ให้กันง่ายๆนะ มวลสารศักดิ์สิทธิ์นะครับ ขออนุโมทนากับ ทีมลุงนะครับแล้วก็ วัดบ้านเดือดด้วยนะครับ นะฮะ สุดยอดนะครับเป็นความเชื่อของชาวไทยเราเนาะโดยเฉพาะทางอีสานนะครับ จังหวัดศรีสะเกษผมเนี่ยท่านไปดูครับ แทบอำเภอเลยครับมีแต่ รูปปั้นพญานาคขนาดใหญ่ อำเภออุทุมพรผมนี่หลายวัดมากหลายวัดมากไปเมื่อวานไม่ไหวผมไป กลับบ้านไป ล่าสุดเนี่ย ผมไปเที่ยววัดต่างๆในศรีสะเกษไม่หมดเลยนะ ต้องกลับก่อน เรียกว่า สนุกสนานมากครับมีแต่วัดที่ไปเห็นแล้วน่าทึ่ง นะครับ